คุณสุภชัยเล่าว่าคุณพ่อมีเพื่อนสนิทอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งรักกันชอบพอกันมากไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยนะคะแล้วก็ชอบมาตั้งวงสุรากันที่บ้านของคุณพ่ออยู่บ่อยๆ และเรื่องที่ชอบคุยในวงเล่าก็เลยมักจะเป็นเรื่องของผีผีสางๆที่ต่างคนต่างมีประสบการณ์ก็เลยนำเอามาเล่าให้กันฟังทั้งๆที่ต่างคนก็เรียกว่าเป็นพวกที่กลัวผีกันทั้งนั้นแต่ก็ชอบฟังละค่ะพ่อบอกว่ามันตื่นเต้นดี วันหนึ่งเพื่อนๆของพ่อมาดื่มเหล้าที่บ้านของคุณพ่อเช่นเดิมซึ่งตอนนั้นเวลาก็ปาเข้าไปประมาณห้าทุ่มแล้วดื่มเหล้ากันไปคุยกันไปเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วก็มาจบลงที่เรื่องของผีซึ่งในตอนนั้นมีข่าวฮือฮากันถึงเรื่องของผู้หญิงพม่าที่ถูกฆ่าแล้วก็ข่มขืนในซอยศพถูกหมกไว้ในพงหญ้า มีหลายคนที่เดินผ่านบริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็พบผู้หญิงเดินออกมาจากพงหญ้าอยู่ๆก็เดินหายไปต่อหน้าต่อตาค่ะบางคนก็ได้ยินเคยได้ยินเสียงโหยหวนมาตามลมทำให้ตกใจกลัววิ่งหนีกันป่าราบเลย เพื่อนพ่อคนหนึ่งเล่าว่าเคยเจอเหมือนกันเขาจะเข้ามาหาพ่อที่บ้านซึ่งตอนนั้นก็กำลังโพล้เพล้แล้วล่ะ เขาเดินมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุก็พบผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาเศร้าๆเดินก้มหน้าออกมาจากพงหญ้าข้างทาง ผู้หญิงคนนั้นเดินอย่างช้าๆแต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกใจนะคะก็คือเธอเดินเดินช้าแบบ คือยังไงก็แล้วแต่คือคุณผู้ฟังลองสังเกตดูหลายๆเรื่องที่บีเล่าให้ฟัง คนที่เจอผีมักจะเห็นผีเดินช้าๆเดินเซื่องซึมเหมือนกับไม่มีกำลังแต่เดินยังไงก็ตามเธอไม่ทันค่ะทั้งๆที่แทบจะวิ่งอยู่แล้ว และสักพักหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็เดินหายเข้าไปในพงหญ้าต่อหน้าต่อตาของเพื่อนพ่อเลยนะเพื่อนพ่อพอตั้งสติได้ก็รีบวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตจนมาถึงบ้านพ่อแต่ก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อก็เลยมาเล่าให้ฟังที่นี่เป็นครั้งแรก แต่เพื่อนๆสงสัยว่าชาวบ้านก็เจอผีผู้หญิงคนนี้เกือบทุกคนแล้วแล้วพ่อเคยเจอบ้างหรือเปล่าพ่อก็ส่ายหัวแล้วก็ยกแก้วเหล้าขึ้นไปดื่ม ตอนนั้นแหละที่พ่อเองก็ต้องตกตะลึงเพราะว่าพอเงยหน้าขึ้นไปปรากฏว่าเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวผมยาวหน้าตาเศร้าหมองมายืนอยู่ด้านหลังเพื่อน ด้วยความที่ตกใจปนความกลัวค่ะ ซึ่งมีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพ่อเองถึงกับตัวซีดหน้าแบบหน้าซีดตัวสั่นแล้วก็ยกมือชี้ไปที่ด้านหลังเพื่อนเพื่อนๆพ่อก็ตกใจที่เห็นพ่อเป็นแบบนั้นเพื่อนก็ถามพ่อว่าเป็นอะไรพ่อก็ไม่ยอมตอบได้แต่นั่งตัวสั่นงันงกอยู่แบบนั้น มีผู้หญิงตรงนั้นยิ้มให้พ่อเพื่อเป็นการยืนยันว่าพ่อไม่ได้ตาฝาดนะก่อนที่เธอจะเลือนหายไป เพื่อนๆก็ถามพ่อว่าเป็นอะไรพ่อเองก็ไม่ยอมบอกเพราะถ้าบอกไปตอนนั้นก็กลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อเหมือนกันพ่อเองก็คิดว่าดวงวิญญาณผู้หญิงคนนี้คงจะทรมานมากพอสมควรก็เลยออกมาให้คนพบเห็นเพื่อขอความช่วยเหลือและหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะคุณพ่อเองก็พยายามที่จะเข้าวัดทำบุญเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้นเผื่อว่าเขาจะได้หลุดพ้นจากการที่เป็นผีเร่ร่อนสักทีหนึ่ง แต่ว่าข่าวการพบผีผู้หญิงคนนี้ก็ยังคงมีให้ได้ยินอยู่เกือบทุกวันจนชาวบ้านทนไม่ไหวก็เลยรวมตัวค่ะไปหาหลวงพ่อที่วัดเพื่อขอความช่วยเหลือหลวงพ่อท่านก็ไม่ได้รับปากว่าจะช่วยหรือว่าอะไรนะ ในช่วงเย็นของวันเดียวกันหลวงพ่อก็ทำพิธีในบริเวณที่เกิดเหตุหลวงพ่อเองก็ไม่มีอาวุธใดๆแล้วค่ะนอกจากตาลปัตรกับน้ำมนต์หลวงพ่อนั่งสวดอะไรพึมพำสักพักหนึ่งนะคะก็ปรากฏว่ามีคนเห็นอันนี้คุณผู้ฟังเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะก็ใช้วิจารณญาณเอาบอกว่ามีคนในนั้นจำนวนหนึ่ง เห็นผู้หญิงพม่าคนนั้นมายืนอยู่ที่หน้าหลวงพ่อ หลวงพ่อก็คุยบางคนก็มองไม่เห็นนะคะก็เหมือนกับหลวงพ่อคุยกับอากาศแต่บางคนก็มองเห็นว่าหลวงพ่อคุยกับผู้หญิงพม่าซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็พูดไม่ค่อยชัดจับใจความได้ว่าเธอไปไหนไม่ได้เพราะว่าเธอเป็นห่วงพ่อกับแม่ของเธอพ่อกับแม่ยังไม่รู้เลยว่าเธอตายที่เธอออกมาให้ผู้คนเห็นนั้นก็เพียงแค่ต้องการให้ช่วยเธอนำทางหลวงพ่อเข้าไปในพงหญ้าแล้วก็ชี้ให้หลวงพ่อหยิบของชิ้นหนึ่งออกจากพงหญ้าซึ่งนั่นก็คือกระเป๋าเงินของเธอค่ะมีรูปพ่อกับแม่ แล้วก็ที่อยู่ของเธอบอกว่าเธอพยายามจะบอกให้ชาวบ้านรู้แล้วแต่ว่าชาวบ้านก็กลัวเธอหนีหายไปกันหมดซึ่งเธอเองก็ขอร้องหลวงพ่อให้ช่วยติดต่อพ่อกับแม่แล้วก็บอกเรื่องให้พ่อกับแม่เธอได้รู้เธอจะได้หมดห่วงแล้วก็ได้หลุดพ้นจากที่นี่สักทีหนึ่ง หลวงพ่อก็รับปากว่าจะช่วยเหลือแล้วใบหน้าที่เศร้าหมองของเธอก็เหมือนกับยิ้มได้ละค่ะจากนั้นหลวงพ่อก็สวดเป็นการสวดส่งวิญญาณแล้วก็ประพรมน้ำมนต์ตลอดจนทั่วบริเวณซึ่งชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บางคนที่เห็นผีบางคนที่มองไม่เห็นอะไรก็แล้วแต่ ก็นึกสงสารดวงวิญญาณตนนี้เหมือนกันตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีใครพบเห็นผีตนนี้อีกเลยเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องของผีที่น่าสงสารเหมือนกันนะคะแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่คุณพ่อชอบเล่าให้พรรคพวกฟังในวงเล่าตั้งแต่นั้นมาค่ะ